มาสุ่มที่เที่ยวกันว่าวันนี้เราจะได้ไปเที่ยวไหน ตึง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  มอสโก ต้องบินไปมอสโกเลยเหรอ จงรัก จงหลง จงกด subscribe วันนี้เราจะมาให้ TikTok กำหนดชีวิตเรา อาจุมาสวัสดีค่ะน้องเอค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะให้ TikTok เนี่ยควบคุมทุกอย่างในชีวิตเราเลยค่ะ ทุกคนตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาเลย แต่ว่า TikTok กำหนดชีวิตเขาคนเดียวไม่ได้ทุกคน ต้องกำหนดชีวิต ทุกคนไปลงตรงนั้นทำไม
แม่ใจอุ้ยมันลงมานอนตรงพื้น
มาทุกคนเราจะใช้ฟิลเตอร์นะคะ ที่ TikTok จะมีทุกอย่างเลยที่จะกำหนดเราได้ เริ่มแรกฟิลเตอร์แต่งตัวค่ะอาจุมาก่อนนะคะทุกคน หาก่อนฟิลเตอร์แต่งตัว
จะได้แต่งไหมวันนี้
ทำไมพี่ไม่มาขอ
ก็ไม่ได้อยากแต่งไงแต่ง
แม่วันแรงจังอะ
เออไม่แต่งหรอก มึงแต่งตัวไง
ก็แต่งอย่างอื่นอะ
มันต้องปากสั่นด้วยมันปากสั่นเนาะมึงจะโกรธกูแล้วแหละรู้ว่าปิดกล้องกูโดนถีบแน่เลยเนี่ยถีบพวกหัวทะลุเนี่ยเลยเนี่ย เฮ้ยมันจะได้จริงนะเนี่ยมันจะเข้าจริงๆไอ้เหี้ย
เฮ้ย เป็นไรเป็นไรไหมพี่ใครมาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน
อืม
เสื้อผ้าวันนี้ที่เขาจะได้ใส่ก็คือ
อืม
ตึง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 เฮ้ยชุดอะไรวะเนี่ยพ่อ
กางเกงสีดำขาดขาดหน่อยหน่อย
เสื้อหมี
ไม่ใช่มันเป็นเสื้อแรคคูนปะ
เสื้อที่มัดผมสีเขียว
สล็อต เสื้อสล็อต
รองเท้าสีดำไม่มีแต่ต้องไปหาให้ได้ค่ะทุกคน
กูจะไปหาชุดจากไหนฉันจะได้ชุด อะไรอ่ะมันขึ้นมันบนหัวแล้ววะ
ใช่ มันจะสุ่มไงพี่
อ้าวยังไม่ได้กดเลย
Oppa ไม่เคยเล่นพวก TikTok เท่าไหร่นะทุกคนคนว่าติดแต่เกมต้องเข้าใจหน่อยนะโลกของไทยที่ค่อนข้างที่จะแคบ
แกกวนตีนที่แกเอาชุดผู้หญิงมาใส่ในต้นแล้วเนี่ยเอาฟิลเตอร์ผู้ชาย
มันไม่มี จริงๆหามาแล้ว
กูไม่แต่งหญิงแล้ว
ไม่มีมันมีชุดผู้ชายด้วย
นี่อันนี้ไป อืมอ่ะสุ่มสุ่มเนี่ยไม่มีแต่กระโปรงเนี่ยกระโปรงกางเกงในเนี่ยกูเปิดก็ได้กระโปรงกับอะไรเนี่ยช้างดาวเนี่ยเสื้อแขนยาวกระโปรงสกอตขาสั้นต่างหูหัวใจรองเท้าช้างดาวมันของผู้หญิง
ถ้าเป็นผู้ชายเราจะเอาแค่สีแล้วกันทุกคนเพื่อความน่าสงสารของทัศน์
เออสงสารกูมากก็ดี
งั้นเอาใหม่
เอากูมาฆ่าชัดคลิปเนี่ย ลุ้นลุ้นบ้าอะไรกันล่ะแค่นี้กูเยี่ยวเหนียวแล้ว มันบ้าปะเนี่ยแม่งให้ใส่กางเกงขายาวแล้วก็ใส่ชุดเดรสสีเขียวถือกระเป๋าสีขาวรองเท้าสีทอง
จัดไปลุย
เฮีย
ลุย
น้อยเฮีย เสื้อขาดไอ้บ้าเลย
ทุกคนเขาต้องหากางเกงยีนดำให้ได้อะปกติเขาแทบไม่ใส่อะไรสีดำเลยนะคะ
ดำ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 
ไม่มีอะมีแต่เอี้ยมดำอะเอี้ยมดำละกัน น่าจะเหมือนสุดแล้ว
ของผมนะครับใส่กางเกงชมพู เสื้อสีเขียวเสื้อสีเขียวเออมันมันมันเข้ากันตรงไหนวะชมพู เสื้อเขียว กระเป๋าสีขาว
ชุดหมีต้องหาที่ไหนอะอะไรคือชุดหมีเหรอทุกคนอย่างมันดูหนามากเลยอะชุดหมีมันมีแค่ชุดอย่างเงี้ยคือชุดหมีไหมอะ
กระเป๋าสีขาว
นี่นี่คือชุดหมีไหมอะ
ก็ไม่รู้แต่น่าจะเห็นหมีแน่นอน
หอมือ
เขียว
พูดที่ไหนก็ดูแย่เขาว่าอันนี้แหละทุกคน
พร้อมละ
ชุดหมี
มาแล้วนะฉันได้ละบ๊ายบาย
ทุกคนตอนนี้เขากำลังหาที่มัดผมสีเขียวนะคือมันเจอแค่อันเล็กแค่นี้มันไม่น่าจะได้ไง
ที่มัดผมสีเขียวอันนี้แทนแล้วกัน
ไม่นะ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเจอแล้วนี่นี่
ไม่ไม่อันนี้
ไม่ไม่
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 ไม่อันนี้
ไม
มั่นต้องใหญ่
อันนี้ที่มัดผมก็ที่มัดผมมาทุกคน
รองเท้าสีเหลือง
เหมือนไหมล่ะทุกคนรองเท้าสีดำเร็วไม่นี่ไงได้แล้วได้เท้าสีดำแล้วทุกคน
รองเท้ากู อะไรไหม
นี่ได้เท้าสีดำเรียบร้อยแล้ว
แหม ชี้รองเท้าคู่ถูกให้ไม่เอา
อันนี้ถูกกว่าอีกได้แล้วทุกคนรอแล้ว
สีเหลืองกูเนี่ยแหละ เจอพอดี รองเท้าสีเหลืองเหมือนไป มันสดจริงๆ
มาดูกันว่าวันนี้เขาจะต้องแต่งหน้าแบบไหน เขาต้องทำตาสีนี้ทุกคนแปลกมากไม่รู้ทำได้ไหมอ่ะลองดูเริ่ม ยังเริ่มไม่ได้ค่ะทุกคนแก้มยังไม่มีเริ่ม แก้มคือ ฮะ แก้มหัวใจโอ้ my god
มาดูกันว่าแต่งตาแบบไหน เฮ้ย ง่ายๆสีดำก็ขีด แล้วแต่งแก้มแบบไหน แต่ละแบบ ถามจริงโอ้ยง่ายหน้าเป็นกากไม่ต้องแต่งอะไรก็ไปตากแดดแล้วกระจอก ลุย
มาทุกคนสีเขียวเมื่อกี้นะเขาก็จะเอาเขียวมาผสมขาวหน่อยมันดูเขียวเขียวเหลืองเหลืองขาวขาววะใส่เหลืองลงไปผสมกันเละแล้วตอนนี้แล้วก็ต้องมีขาวด้วยโอ้ my god ทำไมเขาไม่เริ่มที่ขาวก่อนเนาะนี่แหละทุกคนผสมเฮ้ยคล้ายๆอยู่ดูเขียวมาแล้ว โอเคมา แล้วก็ ทุกคนตอนนี้เขาได้ตาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงเหมือนไหมเหมือนไหมไหม เหมือนต่อมาแก้ม สีชมพูมันดูชมพูแสดมากเลยอะแต่ดูว่าต้องใช้บัตรหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน
เชี่ยแม่ง เข้มไปเหรอวะ
เหมือนเขาจะใช้สีนี้นะในการทำเราก็ใช้สีนี้เลย เป็นหัวใจทำไงอะวาดก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ได้อะ
นี่คือดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลเฮ้ย เฮ้ย ก็ได้อยู่นะมันเยอะเลยทุกคน
เฮ้ย เป็นไงทุกคน เหมือนเลย
ต้องหมุนหน่อยนะมันไม่ติดโอ้ย หลุดเลยหลุดเลย หลุดเป็นก้อนเลยเหี้ย ก้อนเลย
อะไรพี่
ฮะไม่มีอะไร เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะใครเหมือนกันคะทุกคนวอด accessory ของเราก็คือ เฮ้ยเขาได้จมูกตัวตลกทุกคนหาที่ไหนก่อนตาแก
accessory แบบไหน ได้กล่องกระดาษใส่หัวคุมหัวแต่งหน้าทำเชี่ยอะไรเนี่ย
ไปหาซื้อไว้ได้แล้วทุกคน ใส่ยังไงเฮ้ย เขาใส่กันอย่างนี้นี่เองมันเหมือนโฟมหนีบจมูกไว้อะ
สีเขียวไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่มันแค่สีแดง
ส่วนของผมนะทุกคนไม่รู้แต่งหน้าทำผมไปทำเพื่ออะไร กล่องโอปป้าอาจุมม่ามีหม้อ
เห็นอะไรไหมทัศ
เห็น
อันนี้ตาแกจริงๆวะ
เฮ้ยจะจิ้มตากูนี่
เฮ้ยเหมือนเลยตอนนี้เราเหมือนฟิลเตอร์ใน TikTok แล้วทุกคนต่อมาหิวมากตอนนี้เราต้องไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไร เขาก่อนฟิลเตอร์ TikTok หาของกิน เขาได้กินเบอร์เกอร์กับแอปเปิลทุกคนต้องไปหาแล้วเบอร์เกอร์ที่กำลังสุดฮิตที่สุดใน TikTok ตอนนี้เหรอ ไปละ
ไม่ได้ ไม่มีปาก
ซูชิ
TikTok กำหนดให้เรากินเบอร์เกอร์เราก็ต้องกินเบอร์เกอร์ค่ะแต่ตอนนี้หายใจไม่ออกมากเลยทุกคนมันบีบจมูกหายใจยากมากอ่ะ ตอนนี้ก็คือเบอร์เกอร์ของเรา อันนี้นะคะเป็นเบอร์เกอร์ที่เขาเห็นว่ามันฮอตฮิตที่สุดใน TikTok แล้วก็ต้องจัดมา มันคือ เบอร์เกอร์ชีสทุกคน ดูความชีสดิ อันนี้ก็คือของจาก Burger King นะ ออกใหม่ล่าสุดเลยคนแชร์เยอะมาก คือเป็นเมนูที่เขาจะให้ชีสมาทั้งหมด สิบ แผ่น อยู่ตรงกลางเลย แล้วก็ทั้งเบอร์เกอร์ก็คือมีแต่ชีสอย่างเดียวอะไม่มีอะไรเลยนะทุกคน ชีสล้วนๆแบบของจริงอะเรามาลองกินกันดีกว่าค่ะทุกคนว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เขาบอกกันว่าสองคำก็จอดแล้วอะ อุ้ยให้มันหลุดไปหายใจไม่ออกแล้วลอง เค็มมากดูดิ ข้างในเป็นอย่างเงี้ยชีสแน่นมากอ่ะทุกคนแต่มันก็อร่อยนะถึงว่าเขาไม่ค่อยชอบกินชีสไม่รู้คือมันก็เค็มโอเวอร์ไปจริงๆอ่ะแต่ว่าเขาชอบเค็มๆอ่ะก็คืออร่อยอ่ะ ให้ดูความเยอะและแน่นของชีสไม่มีแต่คนบอกกินไม่ได้กันหมดเขาว่าโคตรอร่อยเลยทุกคนคนรักชีสนะคะจะต้องหลงรักอันนี้เนี่ยแหละมีคนบอกว่าให้เอาไปเวฟสักหน่อยนะทุกคนแล้วมันจะฟินมากขึ้นเดี๋ยวลองไปเวฟดีกว่า เวฟเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยมันดูนิ่มขึ้นเยอะเลยอ่ะน่าจะฟินเขาบอกว่าให้ใส่ซอสด้วย บีบซอสลงไปเลย เฮ้ยอร่อยเหรอว่าไม่ได้นะแต่ทุกคนพอเวฟแล้วมันจะมีความเยิ้มยืดอ่ะเนี่ย วิ่งเวฟแล้วก็อร่อยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เมื่อกี้กินไปกินมาเริ่มเลี่ยนแล้วทุกคนขอแอปเปิลสักหน่อย อืม เสร็จภารกิจ
เหมือนเป๊ะเหมือนใน TikTok เป๊ะ อืม อืม อ่า มองยากจังวะ อุ้ย วาซาบิหน่อย อืม อืม กินไง อ่าเปิดปากไงเฮ้ยเปิดปากได้ด้วยวะเพิ่งรู้ดิ อ่ะ อืม อืมไง อืมได้เวลาที่เราต้องไปเที่ยวแล้วนะทุกคนมาไปสุ่มก่อนว่าจะได้เที่ยวที่ไหนไป ไม่ถอดหน้ากากอย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ย อัมสเตอร์ดัม กัญชา
มาสุ่มที่เที่ยวกันว่าวันนี้เราจะได้ไปเที่ยวไหน ตึงตึงตึง มอสโก ต้องบินไปมอสโกเลยเหรอตลกปะเนี่ยปะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปมอสโกนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าที่นั่นจะเป็นยังไงบ้าง จะมีอะไรให้เราได้กินมั่ง และสถานที่จะเป็นยังไง หรือว่าจะโหดมาก เหมือนคำที่เขาชอบพูดกันที่รัสเซียฉายารัสเซียเขาพูดว่าอะไรนะบี
โหดสัตว์รัสเซีย แล้วตอนนี้นะครับทุกคนผมกำลังจะไปอัมสเตอร์ดัมผมบอกเลยว่าแค่พูดถึงคำว่าอัมสเตอร์ดัมทุกคนน่าจะเข้าใจเหมือนกันหมดว่าภาพที่เราเห็นอัมสเตอร์ดัมมันคืออะไรบ้าง ตู้กระจก เยลลี่บราวนี่ ทุ่งดอกต่างๆที่กลิ่นโชยคล้ายๆขี้วัวแต่มันไม่ใช่ขี้วัวหรอกคุณจะรู้สึกเมา แต่ไม่ได้เมาขี้วัวคุณจะเมาแล้วก็อารมณ์ดี
เฮ้ยเขาก็มีในมุมแบบดอกมงดอกไม้ดอกทิวลิปทำไมแกไม่ไปอย่างนั้นแกเลือกอ่ะแกเลือกสายนี้โอป้า
ไม่ทิวลิปไม่ใช่อัมสเตอร์ดัมที่แท้จริง
ทิวลิปคืออัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัมที่แท้จริงต้องมีตู้กระจก
โอป้า
ทุกคนแล้วสมัยนี้มันหาน้ำที่อยู่ในคาเฟ่ได้ยากมากนะทุกคนผมก็เลยต้องจัดน้ำ ชา เวนกรรมแล้วก็เยลลี่แบบอัมสเตอร์ดัมนะครับแล้วก็บราวนี่อัมสเตอร์ดัมมา <laughs> เมาแล้วเกิน
ถึงรัสเซียแล้วว่ะ พัดยังไม่ตื่นเลยทุกคน พัด ถึงแล้วไปเร็ว ทุกคนตอนนี้เรามาถึงรัสเซียแล้วนี่
รัสเซียยังไง
เพราะว่าเขาไป search มาทุกคนเขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านแบบว่าขนมสไตล์รัสเซียเว้ยจะบอกว่าความเป็นรัสเซียมันหายากมากที่ประเทศไทยมันไม่มีย่านนั้นนะไม่มีย่านรัสเซียก็เลยทำได้แค่นี้ค่ะปาเข้าไปดูกันว่าขนมรัสเซียเขารสชาติเป็นยังไง
แต่งตัวมาซะหนาวหนาวจัด
ทุกคน ขนมรัสเซียเต็มเลยเนี่ย
นี่ขนมรัสเซียเหรอ
รัสเซียเค้กรัสเซียเค้กอันไหนที่รัสเซียเขาฮิตฮิตกันเหรอคะ
โดนัทครับ เป็นเค้กน้ำผึ้งครับ
น้ำผึ้งนะฮะ
อ๋อก็คือที่รัสเซียเนี่ยเขามีอันนี้จริงๆเลยใช่ไหมคะ
ครับทั้งทั้งหมดเนี่ยครับ เค้กรัสเซีย
อ๋อ
อันนี้อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็ของรัสเซียเหมือนกันเหรอคะ
นี่ภาษารัสเซียเลยเนี่ย
เฮ้ยมันคืออะไรไม่รู้มันเป็นก้อนๆอ่ะทุกคน
กราโปอะไรคาโตชกา
คาตอชกา
อ๋อคาโตชกา
โอเคเอาอันนี้เนาะลองไหมชื่อแปลกดีสองชิ้นค่ะแต่งเป็นธีมมอสโกนะคะเหมือนที่เขาได้เลยดูดิหายากมากจริงมอสโกในกรุงเทพอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าสไตล์รัสเซียนะปราสาทรัสเซีย
อ่า อ่า
แล้วก็ตุ๊กตารัสเซียทุกคนเนี่ยไอ้ตุ๊กตากลมๆอันเนี้ย ที่มอสโกเขากินอันนี้กันเหรอทุกคนหน้าตามัน แอบเหมือนเหมือนเหมือนมากเลยเนาะ เออ อร่อยมันเป็นแบบช็อกโกแลตอ่อนๆอะ
อืม
ไม่ได้เข้มข้นมาก เป็นแป้งคล้ายๆเค้กนุ่มๆ เหมือนพวกแบบ butter cake อะ feel นั้นเลยไม่ค่อยหวานทุกคน อันนี้เขาบอกขายดีมาก น่ากินเวอร์อะเค้กน้ำผึ้ง อร่อยมากเลย โคตรอร่อยอันเนี้ย คือแบบถ้ามีสิบให้ไปเลยร้อยอะหอมน้ำผึ้งสุดๆ ในปากคือแบบ น้ำผึ้งอบอวลมากๆ แล้วก็นุ่มมากทุกคน creamy สุดๆเลยอะเพิ่งรู้ว่าพวกขนมรัสเซียอร่อยขนาดเนี้ย อื้อหือ ต้องมาสั่งนะทุกคน Oh my god ใช่ค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะกับการใช้ชีวิตตาม TikTok filter จะบอกว่าวันนี้ก็คืออะไรไม่รู้นะทุกคนหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย แล้วก็ร้อนมากอากาศประเทศไทยคือไม่ได้ให้ใส่ชุดหมีอันนี้มาจากอะไรอันนี้ไปปล้นอะไรมาหรือเปล่าใช่ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจุมาด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
จะมาฆ่าทั้งหมดโอ๊ย
ใหม่ Oppa and Ajumma มีหม้อรสโมจิยืด brown sugar แป้งโมจินำเข้าจากญี่ปุ่นเค็ดใส่กวนอบ สิบห้า นาที กินได้เลย ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
นุ่มหนึบ